รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่เล่นเกม กดได้มาไปเล่นเกมกันอ่ะเปิดทีวีเปิด จอไม่ติดแล้วเป็นอะไรเนี่ย นี่ไงติดแล้วเล่น เย้ เย้เย้เย้ พอไปเชนไฟใช่ไหมเย้ เราต้องแน่เราต้องแน่เราต้องแน่ เราต้องแน่เราต้องแน่เราต้องแน่ เอ๊ะนี่ไง เย้ชนะแล้วเย้ชนะแล้ว ปิดทีวี โอเควายลง อ้าวใครกดดูหน่อยในปิดทีวีดิ อ่าวันนี้ทานจากข้าวแล้วกัน มาทำข้าวกินดิ ไม่รู้อาหารตอนนี้ เย้ทานอาหารเสร็จแล้วอ่ะไปวางสูตรได้ดิ นี่ไงกินข้าวดีกว่ายำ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 เอา นั่น กินข้าวยำยำยำกินข้าวเสร็จแล้วไปล้างจานดีกว่า น้ำติ นี่ไง น้ำนิดหน่อย แล้วก็เข้าไปนอนได้เลยทำไมของมันรกจังเนี่ยอ่ะนอนก็อีกคนอ่ะเออกระดานเดินขึ้นไปเนี่ย อ่ะนี่ไงนอนดีกว่าเออ เฮ้ยทำไมมันรกจังเนี่ยเฮ้ย รกจังเนี่ย โอ้สภาพ เอาทิ้งเลยทิ้งเลย เศษอาหารหมดหมดเลย ใครทำให้มัน สกปรกเนี่ย เอาไปดูมาดูห้องหน่อยดิ ให้เอา เข้าห้องใจดีกว่า ไม่นี่มีห้องอะไรนั่นเนี่ย พาเปิด เข้าไปไม่ได้อีก โอเคปิดแป๊บ ปิด นี่ก็สกปรกเนี่ย โอ้โห สกปรกหมด อ่ามากินกาแฟดีกว่า คุณลูกค้า ครับ เอา ผลไม้เอา อะไรครับเอา เอาเค้กครับ ได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ เชิญเข้าไปในร้านเลยครับ ชื่อเย่ได้กินของแล้ว โอ้โหคนเยอะจัง อ่ะ อ่ะ มานั่งตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ตรงนี้ เอ๊ะนั่งทีละคนดีกว่าโอ้โหคนเยอะจัง เย้เข้ามาแล้วนั่งเฉยเลยครับอ่ะทีละคนดิซูชินี่เป็นติ๊กโอ้ไม่ใช่ดิสเตที่เดียวเดี๋ยวนี้มันบอกว่าอยู่ในอาหารและโควิด สิบเก้ากำลังระบาดทั่วโลกเลยนะเปิดประตู อ่ะสวัสดีสวัสดี เออเป็นไงบ้างอ่ะไม่ได้เจอนานนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้คิดถึงมากเออไปฉากต่อไปครับ เย้ วันนี้เราจะมาซื้อของ เอาผักแกะ เอาผักกะแล้วกันอย่างที่เราบอกไปแล้ว สับปะรด เออไม่เอานี่อ่ะเอาก็แต่เอาไป เราจะเอาสับปะรด ไหน เออกิน ไปโอเค จ่ายตังค์ดีกว่า ยี่สิบ หาหนาไม่มีอีกมาแล้วครับ นี่สิครับ นี่ครับ จูวันไหนมาเจอวันไหนมาใหม่นะคะ เย้ เย้ มาซื้อของมาซื้อของมาซื้อของเอาลืมตัวอุณหภูมินี่หว่า อุณหภูมิปกติ เข้าไปเข้าไป วันนี้จะมาซื้ออะไรดีเนี่ย ซื้อพิซซ่าเราจะกินพิซซ่า พิซซ่าแล้ว ไข่หนึ่งฟองดิ ไข่ไหม นี่ไงไข่ แค่นี้ ไปคิดเงิน ทั้งหมดกี่บาทครับ สามสิบบาทครับนี่ครับ วันไหนมาเจอกันใหม่นะครับ เย้ ได้แล้ว มามามาลูกมามามา เอ้ยวันนี้จะมาซื้อของนี้ให้ลูกนะนะอย่าร้องนะ มามาเลือกของเล่นดีกว่า เอาอะไรดีของเล่นเนี่ย เอา เออ ให้ห้ามเท่ เอารางวัลแล้วกัน อ้าวนี่แหละได้แล้วไปคิดเงินดีกว่านี่ คิดเงินคิดเงินเท่าไหร่ครับ สิบห้าบาทครับ นี่ครับไว้โอกาสมาเจอกันใหม่นะครับครับผมครับ ไปไปไป เย่เข้ามาแล้วมันรอมาตัดผมดีกว่า เอาตัดผมทรงอะไรดีครับ อ่าไปนั่งที่ก่อน ให้คุณได้ตัดผมก่อน เออทรงไหนก็ได้ครับผมเท่ๆครับครับ กด กดดิ เอ๊ ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ ได้แล้วครับเงิน เงินทั้งหมด สามสิบบาทครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ ไปเย่เย่เย่ คนต่อไปมาเลยครับครับ ส่งเลยครับ ส่งผู้หญิงครับ อย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับกด ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ สามสิบบาทครับ นี่ค่ะ ขอบคุณมากครับ อ้าวไปไหน สวัสดีครับ อ่ามาอุ้มน้ำผมก่อน โอเคผ่านได้เข้าไป วันนี้จะมาซื้ออะไรดี จะมาซื้อ ซื้ออะไรดีเนี่ย อ้อลืมไปซื้อ ซื้อ ซื้อ